อ่ะถ่ายแล้ว
ครับผม นี่เป็นซูชินะครับเนื้อโคขุนนะครับ ข้าวน้อย ท็อปปิ้งไข่กุ้ง เนื้อโคขุนบ้านเราครับ เนื้ออร่อย ไม่ใช่เนื้อออสเตรเลีย ข้าวน้อย มันนุ่ม หวานด้วย วาซาบิ หวาน สด ดูแซลมอนกัน น้องขอวาซาบิเพิ่มหน่อยวาซาบิ ได้ หวาน ถ้าไม่ชอบไข่หวานสั่งแยกต่างหากได้นะครับ ดูแซลมอน น้องนี่อันนี้เป็นแซลมอนย่างเกลือใช่ไหม ดูแซลมอนย่างเกลือเป็นไงบ้างว่าเค็มมากไปหรือเปล่าบางเจ้าบางร้านเค็มเป็นเกลือเลย อืม รู้สึกเด็ดดี นะฮะ ย่างเกลือ เรามาดูนี่บ้าง
เบา
คาริยากิ คาริยากิลองดูครับ หวาน นี่อันนี้อันนี้ไม่ไม่เค็มด้วย อันนี้หวานกำลังดี ตอนนี้อยู่ที่อโรอินะฮะถนนเพชรบุรีท้ายซอยทองหล่อนะครับเยื้องกับ โรงพยาบาลกรุงเทพนะครับร้านนี้มีข้อเสียนะครับเนี่ย เมนูตัวเล็กแล้วเนี่ยเมนูก็ตัวเล็กมากรูปภาพก็ตัวเล็กนะพอแยกจะสั่งรายการอาหารเนี่ย เขาไม่แยกซาซิมิโอ้โหหาก็หายากแล้วไม่แยกโรซูชิเองเห็นไหมฮะเนี่ย ไม่แยกสลัด สั่งอย่างเดียวก็หมดเวลา ไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย hot chicken เนี่ยเนี่ยมันไม่แยกใบแยกมาอย่างเงี้ยคนดูก็งงลูกค้าก็งงตัวก็เล็ก คือดูแล้วไม่อำนวยความสะดวกเลยอ่ะให้เวลา 2 ชั่วโมงจริงอ่ะ แต่ดูแล้วไม่ work แต่อาหารเป็นไงไม่รู้อ่ะนะฮะ วันนี้มาก็ฝนก็ตกสั่งที่ราคาห้าร้อยเก้าสิบเก้านะฮะ นี่ไอซาซิมิครับวันนี้มาร้านอโรอินะครับ ฝนก็ตกนะฮะ ร้านนี้ไม่ work นะครับ สั่งแล้วเสียอารมณ์ให้เวลา 2 ชั่วโมงราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า อ่านะฮะห้าร้อยเก้าบวก VAT อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับจะมี VAT อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าใช้บัตรรูดก็คิดร้อยละสามต่างหากนะครับบางเราก็บอกเขาบอกไม่หมดนะฮะ อาหารแต่ละจานปริมาณก็จะน้อยนะครับ สั่งทำให้เสียเวลามันแยกรายการไปเลยแยกใบสลัดใบหนึ่ง ไก่อีกใบหนึ่งซาซิมิไก่หนึ่งรสซูชิก็ใบหนึ่งตัวก็เล็ก นี่ขนาดเอามือถือถ่ายแล้วได้เนี่ยยังขยายมองไม่ก็จะเห็นเลย เนี่ยอาหารก็มาเพิ่มแล้วนะครับแต่ปริมาณไม่เยอะนะครับ รสชาติมันยังไม่รู้เลยนะฮะ แต่ดูแล้วซาซิมิอันนี้น่ากิน นะครับ ต้องดูรอบๆเลยต้องสั่งไปเรื่อยๆอ่ะ นะฮะ อาหารก็ไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะลองทานดู
อ่ะถ่ายแล้ว
ครับผม นี่เป็นซูชินะครับเนื้อโคขุนนะครับ ข้าวน้อย ท็อปปิ้งไข่กุ้ง นี่โคขุนบ้านเราครับ เนื้ออร่อย ไม่ใช่เนื้อออสเตรเลีย ข้าวน้อย มันนุ่ม หวานด้วย วาซาบิ หวาน สด ดูแซลมอนกัน ต้องขอวาซาบิเพิ่มหน่อยวาซาบิ ได้ หวาน ถ้าไม่ชอบไข่หวานสั่งแยกต่างหากได้นะครับ ดูแซลมอน น้องนี่อันนี้แซลมอนย่างเกลือใช่ไหม ดูแซลมอนย่างเกลือเป็นไงบ้างว่าเค็มมากไปหรือเปล่าบางเจ้าบางร้านเค็มเป็นเกลือเลย อืม รู้สึกเด็ดดี นะฮะ ย่างเกลือ เรามาดูนี่บ้าง
เบา
คารายากิ คารายากิลองดูอ่ะ
หวาน นี่อันนี้อันนี้ไม่ไม่เค็มด้วย อันนี้หวานกำลังดีอ่ะ
ไก่ทอดเค็มนะครับต้องใส่เกลือจะหกใส่นะรสชาติไม่ผ่านเขียวแล้วก็ผลไม้รวมนะครับ ดูแล้วลูกชุบนะฮะ ลูกชุบแล้วก็จะมี ทองหยิบด้วยนะครับ นะฮะ แล้วมีมีวุ้นมะพร้าวด้วยนะฮะชิ้นเล็กๆแต่แต่ว่าแต่ว่าไม่ได้หยิบมานะฮะแต่รสชาติเป็นไงไม่รู้นะครับเดี๋ยว